ในละหมาดเราต้องมีคุชัวคุชัวผมขออนุญาตแปลงี้ว่าเราละหมาดแล้วไม่หลุดจากวงจรที่จะอยู่กับอัลลอฮ์นั่นแหละคือเรียกคุชัว หลุดวงจรหลุดยังไงละหมาดแล้วไปอเมริกาด้วยละหมาดแล้วยังอยู่ห้างไอคอนเลยนะสมมติขออนุญาตนะ ละหมาดแล้วยังอยู่กับละครการ์ตูนอะไรประมาณเนี้ยนะอันเนี้ยไม่มีคุชัวใครคุยอะไรรู้หมดเลยอย่าเพิ่งเล่านะเดี๋ยวกูละหมาดแป๊บเมื่อกี้กูยังไม่ได้ละหมาดหูน่ะฟังแต่ใจบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม แต่ได้ยินไอ้นั่นเล่าฟังหมดเลยนะแล้วเวลาละหมาดเสร็จมาต่อได้เมื่อกี้ที่ผมพูดกูได้ยินหมดเลยนะ อันเนี้ยไม่คุชัวแล้วทำยังไงตั้งแต่บ้านเราไม่ได้มีบ้านโลกแบบนี้ใช่ไหมล่ะเรามีบ้านติดๆกันไงใช่ไหม แล้วคนอื่นเขาเปิดเสียงเพลงคนอื่นเขาคุยท่านอยู่ในสภาพยังไงและมันละหมาดแล้วใช่ไหมสามารถที่จะหลุดจากวงจรเสียงดนตรีได้นะสุดยอดเขาเรียกแยกโสตประสาทให้ได้ว่าใครจะพูดอะไรพูดไปเถอะแต่ฉันเหมือนคล้ายๆปิดหูปิดอะไรไม่อยู่กับมันวิธีง่ายๆที่จะทำให้เกิดคุชัวข้อหนึ่งก็คือท่านอ่านอะไรในละหมาดแปลให้ได้ที่อ่านทั้งหมดท่านจะอ่านซุบฮานัลลอฮ์ให้แปลซุบฮานัลลอฮ์ท่านจะอ่านอัตตะฮิยาตุลิลละห์ให้แปลอัตตะฮิยาตุลิลละห์ท่านจะอ่านอัลฮัมดุลิลละห์ให้แปลอัลฮัมดุลิลละห์ทุกเรื่องที่ท่านทำกับท่านอ่านใจอยู่กับมันสรีระมือขยับปากว่าไปใจอยู่นั่นแหละเขาเรียกอามัน